ถ้าพูดถึงองค์ประกอบสำคัญในการดึงอารมณ์ร่วมของผู้ชม ให้ตกอยู่ในภวังค์ของการ์ตูนหรือหนังได้มากที่สุด ทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้างครับ แน่นอนว่าหนึ่งในคำตอบนั้น จะต้องมีฉากต่อสู้มันๆของตัวละครในเรื่องอย่างแน่นอน เพราะมันช่วยกระตุ้นต่อมอะดรีนาลีนของทุกคนให้เนื้อเต้นทุกครั้ง บางคนถึงกับนั่งไม่ติดเบาะเลยทีเดียว และยิ่งเป็นศึกสุดท้ายที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องด้วยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ว่ามันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน
Say hello to the Teen Titans of Infinite Earths! Titans of Infinite Earths!
หลายคนเลือกที่จะดูแค่เฉพาะฉากแบบนี้ สังเกตได้จากการเลือกดูหนัง เลือกดูการ์ตูนที่เน้นฉากแอคชั่นเป็นหลัก จะเรื่องอะไรก็ได้ ขอแค่มีฉากเตะต่อยเยอะๆก็แล้วกัน บางคนดูกระทั่งคลิปมากมายในอินเทอร์เน็ต ที่คัดเฉพาะฉาก fight scene แบบเน้นๆ มีให้ดูแบบช็อตต่อช็อต ถึงแม้จะไม่เคยดูหนังหรือการ์ตูนเรื่องนั้นมาก่อนเลย ก็สามารถ enjoy ได้แบบไม่ติดขัด แล้วมันเพราะอะไรกันล่ะทำไมคนถึงชอบดูฉากมันๆกันนะ เราได้ไปเจองานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งของทางฝั่งอังกฤษที่นำเสนอวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเชิงจิตวิทยาในเรื่องเพศชายกับการต่อสู้ แน่นอนว่าหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าสัญชาตญาณดิบของเราอาจเกิดมาเพื่อการต่อสู้ก็ได้นะย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ช่วงที่มนุษย์ยังไม่รู้จักเทคโนโลยี มนุษย์เพศชายต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหาร แย่งชิงพื้นที่กัน ที่สำคัญ ผลแพ้ชนะระหว่างนักสู้จะเป็นตัวตัดสินว่าจ่าฝูงเป็นของใคร แม่ทัพคนนี้สมควรจะเป็นผู้นำหรือเปล่า ใช่แล้ว เรื่องแบบนี้มันมีจริงๆในตอนนั้น ก็จะมีคนเอามาทำเป็นหนังมากมายที่เราเคยดูกัน เราอาจไม่เคยรู้ว่า ดี เอ็น เอ นักสู้นั้นไหลเวียนอยู่ในตัวเราหรือเปล่า ให้สังเกตง่ายๆครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบดูการชกมวย การเล่นผาดโผน กีฬาที่สุดจะตื่นเต้น กระทั่งการ์ตูนมันๆ แล้วรู้สึกว่าอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านไปทั่วทั้งตัวแล้วล่ะก็ แปลว่าจิตใต้สำนึกของคนนั้นจะต้องเกิดมาเพื่อการต่อสู้อย่างแน่นอน ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ และแม้งานวิจัยจะบอกเราอย่างชัดเจนว่าการต่อสู้มันคู่กับผู้ชาย สถิติต่างๆก็บ่งบอกว่าผู้ชายนั้นรักการต่อสู้มากๆแต่ในปี สองพันยี่สิบ เราต่างรู้ดีว่าความเท่าเทียมทางเพศเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ ฉะนั้นผู้หญิงก็สามารถรักการต่อสู้ได้เช่นกัน เราเลยได้เห็นกีฬาเตะต่อยจากผู้เล่นเพศหญิงมากขึ้น และการ์ตูนต่างๆก็มีการรวมพลังหญิงให้ได้เห็นมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในอนาคตอาจจะมีงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของเพศหญิงผลิตให้เราได้เห็นกันมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ เอาละพอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมฉากแอคชั่นถึงจะเป็นกับสื่อทุกบันเทิงยิ่งเฉพาะกับสื่อประเภทภาพยนตร์และการต่อสู้ได้แล้วยิ่งขายไม่ได้เลยจริงๆไอฉากต่อสู้มันๆเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับเมื่อประมาณหลายสิบปีที่แล้วหรืออาจจะร้อยปีด้วยซ้ำยิ่งช่วงยุคก่อน เก้าสิบ ที่อุตสาหกรรมความบันเทิงกำลังเฟื่องฟูถึงขีดสุดเราจะสังเกตได้ว่าการ์ตูนหรือภาพยนตร์ที่ดังสุดๆณตอนนั้นแทบไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่ซับซ้อนเลยแถมเกินครึ่งใน list คือแนวต่อสู้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Tom and Jerry ป๊อปอายและสกูบี้ดูซึ่งดำเนินเรื่องเนิบๆเป็นเส้นตรงไม่สลับซับซ้อนแต่สามารถดึงผู้ชมให้อยู่หน้าจอได้จนจบเรื่องหลายคนละสายตาจากหน้าจอไม่ได้เลยทีเดียวแถมไปดูทั้งวันก็ยังได้ซึ่งนอกจากการ์ตูนดังยุคนั้นการ์ตูนยุคนี้ก็ยังคงไม่ทิ้งความเป็นแอคชั่นด้วยเช่นกันมีหลายเรื่องที่โดดเด่นขึ้นมาเพราะฉากการต่อสู้มันๆไม่ว่าจะเป็น เบนเทนที่เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของการ์ตูนแอคชั่นในช่อง ซี เอ็น เลยก็ว่าได้ครับในแต่ละตอนเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นมันๆตีกันบ้านเมืองถล่มทลายลามไปยันนอกโลกนอกจักรวาลซึ่งก็ทำออกมาได้ดีมากๆเราทุกคนรู้สึก enjoy กับฉากการต่อสู้ของเรื่องการแปลงร่างสุดอลังการ skill เอเลี่ยนต่างๆของเบนทั้งหมดนี้ก็เพียงพอต่อความประทับใจของเราแล้วล่ะครับ
ชักโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปแล้วนะ
หรืออีกเรื่องหนึ่ง Teen Titans การ์ตูนรวมพลังฮีโร่ที่ก็อัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นแบบจุใจปกติมาคนเดียวก็ว่าสนุกแล้วนะนี่เล่นยกกันมาเป็นทีมความมันก็ยิ่งยกกำลังมากขึ้นไปอีกใน part ของตัวร้ายก็เท่แบบสุดๆการต่อสู้จึงเต็มไปด้วย moment น่าประทับใจแม้เนื้อเรื่องบางส่วนจะเบาบางแต่ฉากแอคชั่นก็ช่วยปิดจุดอ่อนตรงนั้นให้ Teen Titans เป็นการ์ตูนต่อสู้อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุด และอย่างที่พูดไปตอนต้นพลังหญิงนั้นทรงพลังไม่แพ้ใครนะครับแล้วมันมีมานานแล้วด้วยกับเรื่อง The Powerpuff Girls การ์ตูนแอคชั่นยุคบุกเบิกที่เด็กเก้าสิบไม่มีใครไม่รู้จักเสน่ห์ของเรื่องนี้คือการกอบกู้โลกของสามสาวที่เราต่างเอาใจช่วยกันฉากต่อสู้ในเรื่องนี้เรียกว่าไม่แพ้การ์ตูนเรื่องไหนเลยนะตัวละครคุยกันได้ไม่ถึงสิบนาทีก็เกิดการต่อสู้กันอีกแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่า The Powerpuff Girls ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความบันเทิงให้กับเราได้อย่างมากมายจริงๆ นี่ยังไม่รวมการ์ตูนแอคชั่นอีกเพียบที่เราไม่ได้ยกมาพูดอีกนะครับทั้ง Batman Animated Series เรื่องราวการเป็นศาลเตี้ยของอัศวินรัตติกาลที่การต่อสู้ก็ดุเดือดและ real มากที่สุดเรื่องหนึ่งหรือจะเป็นซามูไรแจ็คที่เน้นแอคชั่นแบบเหนือชั้นแสงเงาศิลปะคือจุดเด่นของฉากแอคชั่นเรื่องนี้กระทั่งสกูบี้ดูที่ดูจะไม่ค่อยเข้าข่ายการ์ตูนแอคชั่นเลยเพราะเป็นการ์ตูนสยองขวัญปนสืบสวนต่างกับเรื่องอื่นแต่คนดูก็อยู่ดูจนจบและฮอตฮิตจนกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้นั่นก็เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงของเรื่องนี้คือความฮาของแก๊งปราบผีและฉากแอคชั่นแบบผีๆที่หยอดเข้ามาในทุกตอนของเนื้อเรื่องนั่นเองทำให้พล็อตแต่ละตอนมีความลื่นไหลดูได้เพลินๆจนจบนั่นเองครับ และถ้าหากมองในอีกมุมหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับหลักวิชาการใดๆทั้งสิ้น ตัดสิ่งเหล่านั้นออกไป แล้วแทนที่ด้วยความรู้สึกล้วนๆ ทุกคนยังพอนึกภาพออกไหมครับ ว่าทำไมเราถึงชอบดูการ์ตูนต่อสู้กันนัก เหตุผลมันก็ง่ายๆครับ เราแค่อยากเอาใจช่วยตัวละครที่เรารักในฉากที่สำคัญของเรื่องนั่นเอง จะว่าไปแล้วการต่อสู้ทุก fight ที่เกิดขึ้นนั้นย่อมเกิดจากทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างน้อยอยู่แล้ว แน่นอนว่าเราจะเลือกให้ใครมาชอบฝ่ายเดียวกับเราทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ แต่การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าคือศึกตัดสินระหว่างฝ่ายที่เราเชียร์และฝ่ายศัตรู ซึ่งจะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่พ่ายแพ้ ทุกคนเลยลุ้นแบบใจจดใจจ่อว่าฝ่ายไหนจะชนะ เรายกให้มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของฉากต่อสู้เลยล่ะครับ โดยการต่อสู้ที่เกิดจากอุดมการณ์ที่แตกต่างกันเนี่ย มักจะเจอในการ์ตูนที่มีเนื้อหาเข้มข้น จริงจัง และทะเยอทะยานพอสมควรเลยนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เรื่องนารูโตะนี่แหละครับ แล้วการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ในแต่ละช่วงของซีรีส์เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์สงครามแทบทั้งนั้น แต่กว่าจะดำเนินมาถึงฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ย กินเอาไปหลายตอนมากๆบางตอนก็มีแค่ตัวละครคุยไปคุยมาก็จนจบ ไม่มีฉากต่อสู้ให้เห็นเลย แต่คนดูก็พร้อมจะเสพเรื่องราวให้ลึกมากขึ้น ก่อนจะไปพบกับฉากต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งข้อดีก็คือมันจะช่วยดึงอารมณ์ของเหล่าแฟนๆให้พลุ่งพล่านถึงขีดสุด ก่อนจะขมวดปมไปสู่การต่อสู้ตัดสินในแต่ละช่วง ทำให้การต่อสู้มันยิ่งใหญ่สมการรอคอยจริงๆ นั่นทำให้คนดูเสพติดฉากต่อสู้สุดมันในเรื่องนารูโตะนั่นเองครับ หรือจะให้เห็นภาพมากกว่านั้นคือฉากต่อสู้ในตอนสุดท้ายของการ์ตูนหลายๆเรื่อง เรียกได้ว่า Last Boss คือสิ่งที่ตัวเอกของเราต้องเผชิญกันทุกคน และแน่นอนครับ เมื่อขึ้นชื่อว่า Last Boss แล้ว ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะกันง่ายๆ บางตัวต้องย้อนไปหาจุดอ่อนของมันตั้งแต่ต้นเรื่องบางตัวก็ตายยากตายเย็น หรือจองล้างจองผลาญตัวเองไม่เว้นแต่ละตอน ซึ่งมองเผินๆ แค่เอาชนะตัวร้ายเหล่านี้ ก็จะพาเราไปสู่ตอนจบของเรื่องสุด happy ending ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมองลึกไปกว่านั้น เราจะได้เห็นการเติบโตของตัวละคร เส้นทางที่เราเดินมาพร้อมกับพวกเขา และบางทีกุญแจสำคัญในการปราบบอสพวกนี้อาจจะเป็นเราก็ได้นะ ที่ส่งสารไปถึงตัวละครที่เรารัก ให้เอาชนะตัวร้ายเหล่านี้ในฉากการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่ได้ และเราไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ เพราะผู้เขียนบางคนแอบมาเปลี่ยนตอนจบให้ถูกใจแฟนๆ โดยการเอาคอมเมนต์ของแฟนๆ นี่แหละ มาแต่งเติมให้ตอนจบของพวกเขาสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองครับ และการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่จะมีความหมายอะไร หากเราไม่รู้ปุ่มหลังและต้นเหตุของฉากการต่อสู้ ไม่แน่ ถ้าทุกคนเผลอไปเจอฉากต่อสู้แบบนี้ใน YouTube โดยที่ไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อนหน้าแล้วก็ มันก็คงเป็นแค่ฉากต่อสู้ธรรมดานี่แหละครับ อาจจะดูสนุกดูเพลินๆก็จริง แต่ก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร แต่ถ้าเราได้รับรู้เหตุผลและแรงจูงใจในการนำไปสู่ fight scene ฉากนั้นแล้วก็เชื่อเถอะครับว่าคุณค่าของฉากนั้นๆมันจะสูงขึ้นแบบที่มันควรจะเป็นเป็นไหนๆและทุกคนล่ะฉากต่อสู้ในความทรงจำคือฉากไหน บอกเราด้วยนะครับ แม้ในสมัยนี้ทางวงการการ์ตูนและวงการภาพยนตร์จะปรับเปลี่ยนโครงการเล่าเรื่องตามๆกันมาแล้วก็ตาม คือมีการเน้นขับเคี่ยวด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้น มีความซับซ้อนน่าค้นหามากขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทิ้งฉากแอคชั่นมันๆไว้เบื้องหลังได้เลย เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉากต่อสู้ก็เป็นสิ่งที่คนดูเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่ฉากฉากนั้นจะมาถึง เรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์โหยหาสื่อบันเทิงที่ทำหน้าที่สร้างความบันเทิงได้จริงๆ คนสมัยก่อนจึงได้ดูอะไรที่เน้นตลกโปกฮาเน้นฉากต่อสู้แต่เนื้อเรื่องจะเบาบางเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าฉากต่อสู้จะมันขนาดไหน ไคลแม็กซ์ของเรื่องจะว้าวสักเพียงใด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าการที่ค่อยๆดูเนื้อเรื่องแบบตอนต่อตอน ค่อยๆดูเป็นลำดับไปเนี่ย คือสิ่งที่คนดูอย่างเราควรจะทำมากที่สุด เพราะทางผู้สร้างเองคงไม่อยากให้ความตั้งใจของพวกเขาต้องมาพังลง เพราะคนดูมัวแต่จะดูฉากต่อสู้เพียงอย่างเดียว ทั้งที่เนื้อเรื่องก็พยายามปูมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เข้าถึงอารมณ์มากที่สุดก่อนฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องจะมาถึง ฉะนั้นอยากให้ทุกคนเสพเนื้อเรื่องตามลำดับจะดีกว่านะครับ เพราะมันช่วยให้เราสามารถเข้าใจความคิดตัวละคร เข้าใจเนื้อเรื่องก่อนหน้า และเข้าถึงฉากต่อสู้สุดมันได้มากขึ้นอีกด้วย หรืออย่างน้อยก็ดีกว่ามาโดนสปอยฉากไคลแม็กซ์ใน YouTube เป็นไหนๆ จริงไหมล่ะครับ
แล้วเจอกันนะ